สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่คิว
หนุ่ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ มานั่งเฝ้า
ค่ะ
หนุ่มมะนาว
นั่งเฝ้าเขาเอ็ดกินเหรอ
กินครับผม
กินอะไร
กินฮาไลสาลาย
เนี่ย
ฮาไล
อะไรดิ
<laughs> แซ่บปะ
พี่โป๊ะ
ยกโป๊ะ
หนุ่มมะนาวกับก้อยเนื้อพี่น้องเอ้ยซื้อเนื้อมาร้อยหนึ่งครับผม
หนุ่มบ้านนาเฮ็ด ให้กินเนาะค่ะ อย่าหัวอย่างวะ เข้าใจปะ เออ นาน
บอกยานี้ห่วยเลย
ตามมาเลย
ตามมาแล้ว ตามมาแต่ใส่
มาชอบ
หนุ่มมะนาวขออนุญาตไปปรุงเนื้อก้อยเนื้อกันครับผม
เขาหนีป้าจ้อย
ตาดิค่ะตา ตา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 
ตะวันมาเนาะค่ะเพิ่นหวัดดีตาเพิ่นโอ้ยป่านบ่ได้อยู่นำกัน
เรียนรู้ดีค่ะแล้ว
รอก่อนรอก่อน
โอ้ดาหวัดดีฮอนรู้บัดทีนี้อย่าหวัดดีทั่วทีปหลาย
คั่วข้าวคั่วก่อน กำลังคั่วข้าวคั่วพริกผงอยู่
ลุง
อย่าหัวอย่าหัว
เขาบอกว่าอย่าหัวไหมเหรอ
เดี๋ยว
ค่ะก็มีคนหลายคนอยากเห็น ต้นบอนสีของแม่ตุ่นเนาะค่ะ นี่นะคะ มีแต่ต้นงามๆเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่า ปีกกินนารีเนาะค่ะ ปีกกินนารี อันนี้ก็ฮวกหลงเนาะค่ะ ฮวกหลง อันนี้นางงัว อันนี้ก็
กูยังไม่มา
กวนอิ่มเนาะค่ะ แม่นบ่เนาะ <laughs> จื่อชื่อบ่ค่อยได้เนาะค่ะ อันนี้ก็พญาเสวกเนาะค่ะ
ก้อยเนื้อ หมูเฮ็ด เห็นงู
มัน มันกำลังขึ้นใหม่เนาะค่ะ เพิ่น อันนั้นออก
เฮ็ดมาขายได้
อันนี้สาวน้อยป้าแป้งเนาะค่ะ นางงัว อันนี้
ฮะ
อิหยังเกาะ <laughs> ลืมชื่อมันแล้วเนาะค่ะ
ลุงเราไปเก็บมา
น้ำเพิ่นก็หลายแล้วค่ะเพิ่นปลูกอยู่ข้างใต้เพิ่นก็มี
มึงจะบ้านจอกหน่อยมันบ่ มึงจะบอกไปเก็บมาจากตลาด
นี่เนาะค่ะ ต้นบอนสีเพิ่นเนาะ ก็มีส่ำนี้แหละเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้ปลูกหลาย
แกกินนู้นกินไหนกินมากอันนี้ มากยังเขาเอื้อนนี่มากยังเขา
ก็
มะขอ
มาเคาะ
ไม่แม่นมะขอบ่อย่าทิ่มทุทีบกองไว้แล้วค่อยเอาไปทิ้งทีหลัง
คิวเอื้อนมาเคาะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ลองกล่องเนาะค่ะ
หมากล่องกล่องพี่น้อง อ่าแซ่บกิน
ยกโป๊เบิด แม่นเหรอ
เรียก
แซ่บขนาด
อะ
มากลองกองสิมาคอเนี่ยเลยเดี๋ยวนี้
น้ำของ
ลองกอง เออ บ่แม่นมาคอ
สั่งเลยสั่งพร้อมเลย
ไปสั่งสั่งอยู่ไมลาคอนค่ะ
สั่งมาเซาเส้น
ค่ะ เพิ่นเอ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะ
มามาพี่น้องครับ
สวัสดีครับเจ้าก่อนนะกินข้าวฮะนะ
แม่หวัดดีกล้องแน่
สวัสดีจ้ากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลาบเนื้อเด้อมื้อนี้เด้อ
ดิ ปิ๊ปี้
อืมกินข้าวเจ้าก่อน
มันแม่นแนวกินอยู่อะนะ
แม่น
แล้ว
ประกาศมันก็เป็นคนวะ หมูมันก็เป็นคนวะ
เนาะค่ะมากินข้าวนำกันเนาะค่ะ
พี่น้องครับก้อยเนื้อครับ
พันหนึ่งได้จักบาท จักบาทหนึ่งหรือสองบาท
ให้ห้าบาท
ไปด้วย
มาครับมากินข้าวน้ำกันครับผม กินกับน้องไอคิว กินแล้วจะพาเพื่อนไปอากาศพี่น้อง ตากับยายพาไป
แล้วไปกับอีหญิง มันที่เข้าไปเซ็นเนี่ย
อืม
ก็กูเข้าไปล่ะ ก็มันเข้าไปเซ็นกับที่บ่ได้
อืม
กูจะให้อีหญิงเซ็นตาแล้วก็บ่ดีอะนะ กูจะได้ไปกดเอาเงินนั่นน่ะลงมาไว้พร้อม กันไปก็คือไปเลยอะนะ
อืม
มึงละเอาบักนิ้วไปพร้อมไปหยัง
กลับไปมาบ้านเฮาซะก่อนจะเข้าไปเลย
โอ้ย
มันไกลอะบ่
มือไป แล้วมันได้ไปโลดมันยังไม่ได้ไปกดเงินอีก
มันความรู้มันนี้
เที่ยงก็คือเฉยอยู่บุนี้ก็มาบอกไปเฮ็ดกองบุญนั่นพ่อสานั่นก็โอ้พ่ออัน
มันไปเบิ่ง
สอนั่นก็ได้ ว่าที่ฝากเงินไปเอาเจ้าของยากที่บอกไป มึงหกมามึงแรงวันกับพาไป
โทรศัพท์โทรศัพท์
มึงเข้าไปครับ
เล่นมังใหม่กันไปเล่นมังใหม่กันไป
มันไปมันก็จะที่บอกมา
มากินข้าวน้ำแม่บ่เนี่ย
ทำไมว่ามันจะมาเอาเงินอยู่วี
เดี๋ยว เดี๋ยว อร่อยแค่
อร่อยแซ่บ
ทำง่ายๆเลยอืม
อืม
เดี๋ยวกลับมาไปทำกันพี่น้องเลย ก็ขนาดครับ
น้ำโจ๊กเหรอ
ร้อย
อุ้ยเอาคำใหญ่ๆ แต่งตัวเราไปหาหมอบ่
มันตัวเป็นคนคนในอยากเห็นเนาะ
อืมเดี๋ยว ประกาศอันนั้นตัวหาประกาศจ้อย
ประกาศที่
ประกาศ
ผักวาซาบิ
แนวเดียวกันนี่แหละ
ที่รู้ว่าคั่วใหม่เนาะเขาคั่วเนี่ย
ฮึไม่ได้ไม่เด้
มันก็สีดำ
ดีแล้ว
เติมเนื้อร้อยเดี๋ยวมาลาบพี่น้องเอ้ยกินกันสามสี่คนกับเบิร์ดพี่น้องเลย
จกเอาคำใหญ่ๆ
พี่เขาแงะเลย
อืมแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อิ่มไปพี่น้องเอ้ย
ก็เจ้าก็อยากจะไปจังไหม
ไปแล้วไปนี่ของ ผมมีคนมีการคน
ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย